นี่ไง
นี่ไง
มาแล้ว ขึ้นแล้ว นี่ไง
นี่ไง
เลือกรองเท้าให้แม่ใส่
อ๋อแม่ไม่ได้ใส่คู่นี้
ไม่
ไปแม่ไม่ได้ใส่คู่นี้จะเอาเก็บไว้เอาเก็บไว้ที่เดิม เก็บไว้นะ
โอ้ย โอ้ยพะนะ
เอาปิดประตูก่อนปิดตู้ก่อนนะจ๊ะ
อืมโอเคเก่งมาก ไปค่ะ
บ๊ายบายค่ะ
ไปค่ะ
<laughs> ไปค่ะ โอ้โหดูแต่งโอ้เหมือนตัวเองจะได้ไปเนาะ โอ้เดินแบบ
ไปกับลุงไหม ไปจะไปกับลุง
ลงมาเอาเด็ก
บายจ้า
บ๊ายบาย บ๊ายบายจ้าแม่
แต่ตุ๊ตา
แม่อยู่ไหน
เอาตู้ตา
เออ
ตา
<laughs> สู้ๆนะ
หนูไปหายายติ๋มนะ
สู้ๆนะแม่นะ
จ้าหอมแก้มหน่อย
ไปแม่ครับ
หอมแก้มหน่อยหอมแก้มหน่อย อืม
แม่หอมแก้มหน่อยค่ะ
เอาพลอยหอมแก้มหน่อย
พี่พลอยแม่หอมแก้มหน่อย
ลุงอะไร
ให้แม่หอมแก้มหน่อยลูก
โอ้ยลุง
ลุงอะไร
อืมลุงมาหอมหน่อย
เออ
โอ้ย
ลุงอะไร
เอ้ยจวงจวง
ลุง
อืมแม่หอมแม่ไปแล้ว
ก็ไปหอมแก้มเขา
โอ้ยไปน้ำหอมแก้มเพื่อน
แก้มหน่อย
อืม
หอมแก้มหน่อย
จ๋า
มามามา
มันก็ชอบเลย
อืมแม่จ๋าไม่มีรองเท้าเลยพะนะไม่ได้ไปเลยไม่มีรองเท้ามากลับมา กลับมากลับมา
เดี๋ยวกลับมาหานะ ไกลมากเลยวันเนี้ย บ๊ายบาย
บ๊ายบายจวง ยายอมฮอนอยู่วันนี้
หมอพาขึ้นเคียงบอกเมื่อนี้
อืม ตา
กินหน้าเที่ยวน้อยบอก
<laughs> อยากไหม <laughs> เอออยากแล้ว
คันบ้า
อ๋ออาชีเหรอลูกอ๋ออาชีคันนี้เหรอคะ
อยากแล้ว อยากอะไร อยากอะไรอยากอะไร
อืมอ๋อนี่รถอาชีอันนี้รถอาชี แม่ไปแล้ว
ไปแล้วไปแล้วไปแล้วไป
แม่ไปทำงานแล้วลูก
ตารถออกจากหน้าบ้าน ตามก่อนรถเรามา
ออกไป
อืมหือแม่ไปแล้วแม่ไปทำงานลูก แม่กับพ่อไปทำงานแล้วนะ หนูก็ต้องอยู่บ้านนะหนูไปอาบน้ำไปหายายติ๋มกัน อาบน้ำ อืม ไม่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 ได้ไม่ได้ตาเอารถมาเก็บตรงนี้เฉยๆเนี่ยตาเอารถมาเก็บ อืม stop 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 ตา stop Stop บอกให้ตา stop
เราไม่เอาทวดมาแล้ว
โอ้ทวดรดน้ำ
ทวดรดน้ำต้นไม้
<laughs> ทวดรดน้ำ
มาให้ดู
ไม่ไป
ไม่ต้องไปไม่ต้องไปมันร้อนตีนตีนร้อนตีน
มันร้อนมันร้อนตีนไงลูก มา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 
มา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 
ให้มันเย็นก่อนให้มันเย็นก่อนครับไปเลย
เข้ามาเข้ามาเข้ามา
ไปเด้อ
ไปนะอย่าไปนะ
จะไปแล้ว
ไป
เอออย่าไปนะ
ไปควายเราควายควายควาย
เฮ้ยกลัวกลัว เฮ้ยตาน้อยตาน้อย
ควายมาควายมา
ตาน้อยอยู่นู่นมาเร็วเร็วกลับมากลับมาค่ะ
ควายมาควายมาควาย
ไปอาบน้ำกันลูกไป อาบน้ำกันไปหายายติ๋มกันเนาะ จ้า
เจ๋งค่ะ
ว่าไงอะลูก เอ้าหนูก็เอาขาออกที่ลูกหนูเหยียบ เออนั่นไง
แม่หาไปแม่
แม่ไปแล้วลูก โอ้คนออดหาแม่